ว่ามันจะลงมาแหละ ผมบอกได้เลยนะวันนี้ผมมาตามล่ามัน ผมต้องได้ล่ามัน มึงจะลงมาไหม เอามึงชี้อะไรวะมึงลงมามึงลงมามึงลงมา มึงลงมา ตามหามึงมาหลายวันละมึงลง สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะครับ ก็ทักทายทุกคนกันด้วยนะ ผมห่างหายไปหลายวันมากๆครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาตามล่าผีกองกอยกันหน่อย นะครับมาหลายครั้งแล้วไม่เคยเห็นเลย ก็จะมาจนกว่าจะเห็นมัน นะครับ ผมมาคนเดียวนะครับทุกคนนะผมมาคนเดียวซึ่งผมมาถึงณสถานที่แห่งนี้ก็ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ นะผมออกเดินทางตั้งแต่เที่ยง เที่ยงประมาณเที่ยงกับบ่ายโมงอ่ะใช้เวลาเดินทางด้วยกันสี่ชั่วโมงนะครับค่อนข้างที่จะไกลเลยห้างห้างนี้ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปตามล่ากองกอยกัน คือ ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่กองกอยหรือเปล่านะแต่ว่าตัวดำเมี่ยมเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมเคยเห็นอยู่แล้วคนเฒ่าคนแก่บอกว่าเป็นกองกอย ผมไม่รู้นะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูให้แน่ชัดเลยว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่นะ โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเราเดินทางไปกันเลย ทุกคนไปครับโอเคครับทุกคน บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีนะก็ดีอยู่แหละ ค่อนข้างที่จะสดชื่นเลยนะผมเดินทางมา แล้วก็ทุกคนครับ ผมบังเอิญนะครับมาเจอเข้ากับเจ้า เห็ดโคนนะครับเห็ดโคนเหลืองยักษ์นะครับ ดอกของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับเบิ่มมากนี่ครับ นี่ผมบังเอิญมาเจอนะแต่ว่าทุกคน ขาของเขาไม่รู้ว่าตัวอะไรกินไปนะ ขาดหมดแล้ว นี่ครับ โอ้ใหญ่กว่าฝ่ามือผมนะเนี่ยใหญ่มากทุกคนเห็ดเหลืองนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับ ขนาดของพวกเขานะครับจะใหญ่ เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับเห็ดเหลืองเห็ดเห็ดแดงประมาณเนี้ย มันใหญ่อยู่แล้วนะครับเห็ดจำพวกนี้นะ นี่ นี่มันจะเหลืองเห็นไหมทุกคนแต่ผมถามว่ารสชาติมันต่างกันมากไหมก็ไม่ต่างทุกคนแต่ว่าเจ้าเห็ดเหลืองเนี่ยมันจะ ค่อนข้างที่จะ อ่าลื่นๆนิดหน่อยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะเก็บไปด้วยเลยนะครับโอเค มาถึงห้างจนได้นะครับผมซึ่งใช้เวลาไปสี่ชั่วโมงนั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะครับ โอ้ยุงเยอะมากครับนี่ ผมโดนไม่หยุดเลยนะครับตั้งแต่มาสถานที่แห่งนี้ มันจะมีชาวบ้านเขามาตัดหน่อมงหน่อไม้กันด้วยนะเนี่ย ทุกคน เดี๋ยวผมบอกได้เลยผมจะอยู่จนกว่าจะเห็นมันนั่นแหละ ผมตามล่ามันมาเนี่ยสามสี่วันแล้วนะทุกคนไม่เห็นผมลงคลิปใช่ไหม ผมไม่เจอตัวมันผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปไงทุกคน ซึ่งวันนี้มาตามต่อครับตามจนกว่าจะเจอมันนั่นแหละ นะครับ ผมอยากใช้มีดเนี่ยจ้วงมันสักทีหนึ่งเพราะว่ามันทำร้ายผู้คนนะครับ เนื่องเนื่องจากว่ามีคนเนี่ยมาหาหน่อไม้เห็นไหมทุกคนรอยตัดหน่อไม้ยังอยู่เลยนะครับ กระเจิงบางคนเนี่ยกระเจิงมาเล่าให้ผมฟังนะครับกระเจิงวิ่งหนีกระเจิงบ้างอะไรบ้าง นะครับ ซึ่งมันก็กลัวคนเนี่ยที่มีของดีนะไอ้พวกเนี้ยมันไม่กล้าเผชิญหน้าเหมือนกันนะ โอ้ นี่รอยตัดหน่อไม้ยังอยู่เลย โอเควันนี้ผมจะ พิสูจน์ไปเลยทุกคน โดยการที่ผมเนี่ยจะไม่ปีนห้างนะจะลองดีกับมันสักหน่อยนะครับ มาไหนๆก็ลองดีละลองดีให้สุดครับ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยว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  ใครขึ้นไปนอนบนห้างนั่นอะ อืม ใครอ่ะ อืมผมยาวเฟื้อยเลยทุกคน ขึ้นไปนอนอยู่บนห้างคนเดียวเลย สวัสดีครับผม ใครอะที่อยู่บนห้างอะ ใครครับ เฮ้ยแต่ว่ามือของเขาเป็นไรทุกคนมีรอยแดงด้วยเห็นไหม ผมซูมให้ดูใกล้ๆครับ มันมีรอยแดงด้วยนะ เซ็นเซอร์ให้ แต่เป็นไรอะเนื้อตัวไม่ขยับ สวัสดีครับ ได้ยินผมไหม มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ดูกัน เดี๋ยวดูกันกันเดี๋ยวดูกันก่อน เนื้อตัวของเขา ทำไมมีรอยดงรอยแดงอะไรมากมายไก่กองขนาดเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยว ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับ คนบนห้างเหมือนจะ ไม่หายใจแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอแอบอยู่ตรงนี้ก่อนสักพักนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมรู้สึกว่าเหมือนอะไรไม่ดีนะครับกำลังมา ทุกคนได้ยินเสียงมันไหม เสียงที่คุ้นเคยนะครับ มันมาอีกแล้วนะครับ มันมันจะปีนห้างมันมันจะปีนห้าง ตัวดำเมี่ยมเลยทุกคนตัวดำเมี่ยมเลย โอ้ยดำเมี่ยมเลยเห็นไหม เสื้อผ้าพวกนี้มันน่าจะไปเอา ของคนอื่นเขามาใส่หรือเปล่า นะครับ ผ้าขาวม้าผืนเดียว อาจจะเป็นของคนมาหาเห็ดก็ได้นะครับ ดูดิ ดำเมี่ยมเลยนะครับ ทุกคนครับ ชัดมากชัดมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอแอบก่อนขอแอบก่อน เดี๋ยวมันเป็นต้นไม้คล่องมากมันเป็นต้นไม้คล่องมาก คล่องจัดเลยทุกคน ดำจัดดำจัดมา ดำเมี่ยมดำเมี่ยม ไป ทุกคน รอยแผลเต็มตัวเลยนะครับคนบนห้างนะครับ ผมไม่รู้ว่า เขาไปโดนอะไรมานะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของไอ้เจ้ากองกอยตัวนี้แหละ เดี๋ยวมันทำอะไรของมัน เดี๋ยวตัวพวกนี้มันปีนห้างได้ด้วยเหรอครับทุกคน ไม่ใครรู้นะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มึงทำอะไรวะ ไอ้เวน กูถามว่ามึงทำอะไร แม่งชี้หน้าผม ทุกคนดูใบหน้าของมันดิ สยองเลยนะครับ ดูหน้าของมัน มึงแน่จริงมึงมา กูอยากเจอมึงอะ ถ้าเกิดว่ามึงแน่จริงมึงลงมา โอ้นอนแน่นิ่งเลยทุกคนผมคิดว่าคนที่อยู่บนห้างไม่น่ามีชีวิตอยู่ละ ไอ้ห่านี่ มึงหยุดนะเว้ย กูบอกให้มึงหยุด เฮ้ยทุกคนดู สยองเลยนะครับ เหี้ย คนดูดิ แม่งไม่รู้ว่าล่าใครเขาขึ้นไปกินนะครับ แล้วดูตัวแล้วดูผิวหน้าของมัน ดำเมี่ยมเลยนะครับ แต่ ที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นมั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 นลาก คนนะครับ ขึ้นไปกินได้ไงผมงงมาก เฮ้ยมึงหยุดนะเว้ย มึงลงมา ตามหามึงมาหลายวันละ มึงลงมา กูบอกให้มึงลงมา เฮ้ยมึงแน่จริงมึงลงมาดิวะ กูอยากเจอมึงจริงกูตามหามึงมาหลายวันละ มึงลงมา มึงลงมามึงลงมา ไอ้เปรต มึงลงมา มึงลงมาดิวะ ลงมามึงลงมามึงลงมา ถ้าเกิดว่ามึงแน่จริงมึงลงมากูรอมึงอยู่ เอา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  ลงมาดิ ลงมาดิ รออยู่ลงมา กูอยากเจอมึงมึงลงมา มึงลงมามึงลงมา เอาลงมาดิวะ หรือว่ามึงจะให้กูขึ้นไปลากคอมึง ไอ้เปรตกูบอกให้มึงลงมา เอาเอาเอาไม่ลงมาอีกไม่ลงมาอีก จะขึ้นไปลากคอมแล้วนะ ไอ้พวกนี้มันจะรู้นะทุกคนเวลาเราพกของอะไรติดตัว ยิ่งผมพกเหล็กไหลติดตัวด้วยเหล็กไหลของอาจารย์สามด้วยโอ้โห บอกเลยว่าไอ้พวกนี้มันยิ่งกลัวกันเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เรียกเหล็กไหลอาจารย์สามเบี้ยแก้อาจารย์สามนะครับผมพกติดตัวอย่างนี้ บอกได้เลยว่าไอ้พวกนี้มันกลัวนะครับมันกลัว เห็นไหมมันไม่ลงมาทุกคนเหมือนมันรู้มันรู้นะว่าเรามีของดีติดตัว เฮ้ยกูบอกให้มึงลงมาไงวะ ไม่ลงกูจะขึ้นไปล้าคอมึงแล้วนะ ทุกคน หนังกระติกตกหายไปไม่รู้ไปไหนไม่รู้นะ ผมคิดว่าผมจะย่ำกระหม่อมมันสักหน่อยนะ เฮ้ยมึงจะลงมาไหมเนี่ย กูรอมึงนานแล้วนะ เอาลงมา ไม่ลงมาจริงด้วย มึงไม่ลงมาใช่ไหม ไอ้เปรตมึงจะลงมาไหม ผมคิดว่าของผมน่าจะตกหายไปนะตอนที่ผมออกเดินทางนะครับ น่าจะลงไปตกตกอยู่ข้างล่างนู่นน่ะ เอาไงดี ถ้าขึ้นถ้าขึ้นไปหามันนี่บอกได้เลยว่า เราเสียเปรียบมากนะครับระหว่างที่เราขึ้นไปเนี่ยเราอาจจะโดนมัน เล่นงานได้นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเราเสียเปรียบมันมากๆดูมัน มันเฝ้าเลยอ่ะมันเฝ้ารอเลยอ่ะทุกคน เห็นไหม คนที่ขึ้นไปนอนข้างบนผมเห็นมันไม่ขยับเลยนะผมคิดว่าน่าจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วอ่ะผมไม่ได้ เอ่อ ให้ว่าร้ายหรือว่าอะไรนะผมคิดว่าไม่น่ามีชีวิตอยู่แล้วอ่ะเพราะว่ามัน นิ่งมากอ่ะทุกคนไม่ขยับเลยอ่ะ น่าจะ มันน่าจะเก็บไว้เป็นอาหารมันหรือเปล่าไอ้พวกนี้ ซึ่งผมไม่รู้ผมจะล่ามันยังไงเวลาผมเจอตัวมัน เดี๋ยวผมบอกได้เลยว่าผมเฝ้าอย่างนี้ยังไงมันต้องลงมาแหละ นะยังไงมันต้องลงมา ผมจะรอจนกว่ามันจะลงมาแหละ ผมบอกได้เลยนะวันนี้ผมมาตามล่ามัน ผมต้องได้ล่ามัน มึงจะลงมาไหม เอามึงชี้อะไรวะมึงลงมามึงลงมามึงลงมา มึงลงมา ตามหามึงมาหลายวันละมึงลงมา ไม่ติดว่าห้างสูงแล้วมึง มึงจะลงมาไหม ลงมา น่าเกลียดจัดทุกคน ผมสงสารคนข้างบนไม่รู้ตอนนี้สภาพเป็นยังไง น่าเกลียดจัดทุกคน โอเคทุกคนผมจะเฝ้ามัน ผมบอกได้เลยว่าผมจะเฝ้ามันผมไม่ไปไหน ผมบอกได้เลยนะผมจะไม่ไปไหน ไอ้นี่มันต้องลงมายังไงมันต้องลงมาทุกคน